ทุกคนคะหลังจากที่ part ที่แล้วนะคะ พี่ตูนได้ทำบราวนี่กลายเป็นขี้ค่ะทุกคน ก็ได้มีกูรูด้านขนมหวานนะคะ มาช่วยพี่ตูนเยอะมากเลยค่ะ ทั้งแบบพี่ตูนลืมร่อนน้ำตาลหรือเปล่า และมีคนบอกให้เอาน้ำตาลนะไปละลายกับความร้อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ตูนทำทุกอย่างพร้อมกันเลยค่ะทุกคน แล้วมาดูกันสิว่ามันจะรอดหรือเปล่า
ดาร์กช็อกโกแลต แปดสิบ กรัม เนย สามสิบ กรัม เอาไปละลายด้วยน้ำร้อน คนให้เข้ากัน ร่อนน้ำตาล ห้าสิบ กรัม ผงโกโก้อีก สิบ กรัม คน ทุกคนมันเป็นแบบเดิมอีกแล้วว่ะ งั้นพี่ตูนจะลองทำตามสัญชาตญาณตัวเองดูค่ะ ก็จะใส่เนยลงไป ใส่กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา ใส่นมหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่าอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไข่ขาวหนึ่งฟอง ใส่เบกกิ้งโซดาและเกลือหนึ่งส่วนแปดช้อนชา แป้งอเนกประสงค์ ห้าสิบห้ากรัม ผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเนื้อแป้งเลยค่ะ และเอาส่วนผสมทั้งหมดมาเทบนกระดาษไขค่ะ เกลี่ยให้เสมอกัน แล้วก็บางที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ตกแต่งหน้าด้วยแอลมอนด์สไลด์ นำไปอบในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้า นาที ในขณะที่บราวนี่กำลังร้อนอยู่ให้เราตัดบราวนี่เลยค่ะ
มาชิมกันค่ะทุกคนดูว่าจะเป็นยังไง อืม อืม อร่อยเฉยโกโก้เข้มข้นมาก หวานน้อย ถ้าใครชอบหวานเยอะกว่านี้สามารถ add น้ำตาลเพิ่มได้นะคะทุกคน ประเด็นคือตอนนี้หยุดกินไม่ได้ค่ะทุกคนคนอ่ะ อือหือ เราจะส่งไปให้เต้าเมลแล้วก็เต้าอาร์มนะคะ ว่าสองคนนี้เขาจะชอบบราวนี่กรอบที่พี่ตุ้มทำหรือเปล่า